สวัสดีครับผม วันนี้สายย่ำสุโขทัย จะพาไปตั้งเครื่องวิทน้ำใส่นาที่เราไปย่ำตอนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ครับตอนนี้ตั้งเสร็จเป็นหนึ่งเครื่องแล้วนะครับ นี่นะครับ แปลงนี้สี่ไร่นะครับ น้ำไหลดีมากนะครับไม่ต้องเร่งเครื่องเยอะนะครับ น้ำมาเต็มคลองเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องต่อไปครับ เสร็จเรียบร้อยครับเครื่องที่สอง น้ำเยอะมากนะครับ เต็มคลองเลย แปลงนี้สิบไร่นะครับ ใส่น้ำประมาณหนึ่งวันก็เต็มแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับผม